เอ้ย จวดโอ้โห
สวยงามมาก
ยิ่งกว่าวัยรุ่นวานนี้ครับผม ถ้าไม่รู้จักตาช้างโดยส่วนตัวผมเฮ้ยเยอะ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม โอ้โหไผ่ปลาครับผมคลิปวันนี้พามาเทสปลาอีกแล้วครับกับทีมงานตาช้างนะครับ อยู่บ้านเมืองฝางพี่น้องตำบลเมืองฝางอำเภอเมืองบุรีรัมย์หมูปลา วิ่งแล้วครับไผ่ปลาเป็นคลื่นเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นบ่ออยู่ในกลางหมู่เลยครับเป็นหมู่หนึ่งตัวนี้เป็นหมู่หนึ่งครับนี่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยครับนี่ ตรงข้ามกับโรงเรียน ครับเดี๋ยวจะเทสดูตัวปลาครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยสอบถามข้อมูลครับว่ามันลึกประมาณไหนโอ้ย ขึ้นมาแล้วครับขึ้นแล้วครับ มาถึงยืนเมื่อกี้นะครับ ไอ้ไผ่นะโอ้นี่ ดูครับดูครับ
เม็ดดูเม็ด
โอ้ยเม็ดนี่เต็มเลยครับเม็ดเต็มบ่อเลยนู่น
ไปเทตรงกลางนั่นแหละ
ไปทั้ง
ตรงสวน
ไหนแต่ช้างไปเทสตรงไหน
ครับแล้วเข้าไปเนี่ยเข้าตรงกลางเดินรอบ
โอเคครับเดี๋ยวตามไปพี่น้องเขาจะไปเทสกันตรงไหนครับ เอานี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม นี่อ่ะ เดี๋ยวตามกันไปครับโอ้ดูตรงกลาง มันตื่นนกโอ้โหดูครับ ดูเขาเทสปลาเอาพี่น้อง อ๋อต้อง อ๋อน่าจะเป็นกลางฟากนู้นครับ <laughs> เดินอ้อมกันไปแล้วครับเอาไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับ อันนี้บรรยากาศรอบข้างนะครับผม เป็นลวดน้ำกันอย่างดีเลยครับ เดินหาแล้วครับเดินหาแล้วครับหาช่องเข้าแล้ว โอ้ยเม็ดปลาเยอะมากครับน้อง ดูครับ ตรงกลางหนึ่งเม็ดเต็มเลยปุ๊บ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 
เองถือแจ้งลายแจ้งบ้านตามานี่
บาดคล้ายบาด
นี่เหรอวะเธอสี่
อ้าวอ้าว โอ้ อันนี้บอกว่าแหใหม่ด้วยครับแหใหม่ยังไม่รู้จักน้ำเลยเพิ่งซื้อ
บ้าน ไม่ต้องยังน่าเจริญเลยตัวเอง
ฮะ ว้า
โคูดน่าละหำดอบเหรอ
อ๋อพี่น้องกัน
ดอกจันเหรอ
กันพลาดครับ ใครมาจองไว้เนี่ยครับ
บูแต่จ
บานบัวบานบัว
ขวด6 ขวด
บานบัวมาจอง
กันพลาดจองไว้ก่อน
จองไว้ลุงหน้า
เขามาดูลาดลาวแต่เมื่อวาน
อ๋อ
มาเจอแต่เขมร
จัดเลย
ไม่มีลาว
ตาช้างแหใหม่
เช้ามาอีก
เบกูตีหน่อย
อันนี้แหไม้เอี่ยมเลยครับผม
เบกูตี
ลองของใหม่
ให้ไม่ตี
มันโยปีจูมามูอยากจ้าเกิดอะไร
ยังไม่รู้จักเลยว่าน้ำเป็นแบบไหนครับแหผืนนี้
เก็ด
เดี๋ยวนี้อยู่ตะบองแหละใครเดี๋ยวตะบองคือจู
ปลา
โอ้คือไหมนี่นะ
เอ้ย จวดโอ้โห
ท่าด้วยดิ
สวยงามมาก
ยิ่งกว่าวัยรุ่นวานนี่ครับผม
แจม
โอ้
ถ้าไม่รู้จักตาช้างโดยส่วนตัวผมเฮ้ย
โชว์แล้วโชว์แล้ว
ถ้าไม่รู้จักตาช้างโดยส่วนตัวผมนึกว่า
ทันเลยแต่ช่างว่าเห็น
วัยรุ่นอายุ20หวานแหนะครับ
ขายต่อไม่เห็นนี่
นี่บ้านบัวเขาจองพื้นที่
แหนี้เพิ่งโอ้ แหนี้เพิ่งรู้จักน้ำครับเพิ่งรู้จักน้ำ
บ้านบัวเขาจองพื้นที่ นี่ทุกมองกันแล้ว
คิดว่าเป็นยี่สบครับ
ตัวนี้มีตุ่นลุมเลย
ต่ำฮะ
หลุมปลานะ
หลุมปลาใช่ไหม
ว่าแต่หลุม
ว่าแต่ลุงเขาดักใจไว้
ระเบิด ดูครับดูเม็ดได้
โอ้ ยพี่น้องโอ้ไปอะไรครับดูโอ
เม็ด
้
มา
ย
โอ้โหอะไร
เม็ดเนาะ
โอ้ เต็มแหเลยครับแหใหม่รู้เรื่องกันวันนี้แหละ
มานี่เลยนี่ฝั่งนี้จะช่าง
แต่ช่างบอกแหใหม่รู้กันวันนี้แหละว่าจะอยู่หรือจะขาย
200 200มาซื้อต่อ
เอาจะประเมินจากการสาวมานี่แหละครับไปเต็มแห
มาเลยจ้า
อ้าว
ไป
วันนี้ก็ได้บรรยากาศดีครับผมทางผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน มาเป็นกำลังใจให้ มีหน้าแกวานแตกดี เดี๋ยวดูไปเริ่มโอ้โห โอ้โห
จากก็เม็ดอีหยังน้อย
จากหนังเนาะเม็
ก็ไผ่หยังดอก
อะไรเป็นอะไรหรอกครับ
ดโคนวัวหรือเปล่า
นี่ครับของหมู่หนึ่งนะครับนี้
นี่คือเราฮู้ไว้ก่อนครับผม
เช้านะครับเนื้อที่3 ไร่ 2 งานเศษนะครับ
อ้าว3 ไร่ 2 งานเศษโอเคพี่น้องได้ยินมาแล้ว
เราวัดระยะยาไตรได้หนัวหนัว
สมอนะครับ เซียนแหสนใจนะครับวันที่9ใช่ไหม ครับวันที่9ไม่ใช่วันที่9มาตอนเย็นเลย
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห
วันที่ 9 ต้องมาแต่
จะมาตอนเย็น
พี่น้องโอ้
เช้า ครับ
โอ้
มาแต่วันที่ 8 เลยมาแต่วันที่
จักอะไรไม้อะไรปลาหรอครับโอ้ย้อยก่อนเลย
ออก
พี่น้องอยู่ทาง
แต่ช้างเป็นยังไงแต่ช้าง
อำเภอตากระบวนก็วันที่8ตอนเย็นออกมาครับ
กระตุกกระตุกไหม
มันมีความรู้สึกยังไหม
แต่ช้างแบบพงกหัวโอเคโอเคโอเค
กระตุกกระตุกอยู่
มีสัญญาณตอบรับไหม
มันถีบบ่ไง
เออ ดูว่าเป็น
เอาลงไปอย่างมันตามด่านไหม
ติดอีกแล้ว
น้ำประมาณ
มันถึกยังบ่แฮบ่
เท่าไหร่ครับระดับ
คอ
ถึกไหม
ประมาณเมตรกว่า
ต้นไม้ต้นไม้
เมตร 80ระดับคอ
ไม่ตลอด
อย่าที่ห้องเด้อผู้ใดเฮ็ดข่อย
ประมาณเมตร นั่นแหละพี่น้อง
หาบ่ฮู้เด้ตัวใหญ่มีอยู่เด้ตัวใหญ่ยักษ์
น้ำไม่เกิน2 เมตรครับคิดว่า
เป็น80
เมตร 80
ดูดินมันกำลังขึ้นอยู่
เป็น 80 น้ำเป็น80วันที่9
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ยไม่ควงลำมาเลยแม่ตัวนี้
โอ้โหหมายขวางลำ
ตายตาย ผมไม่ได้ลูก
เอาละครับ เอาละครับนี่ไม้เป็นสักขีพยาน
โอ้
ไม้เป็นสักขีพยาน มันก็ยังอยู่เลยนะมันก็ต้องมีอยู่เลยนะแหหมานสักอย่างแหใหม่ด้วยแหใหม่
จังใดก็ให้ ได้โตละตัวนี้นะ
เพราะตัวบ่นี่
ด้วย มาแล้วครับสองแล้วครับเท่าที่เห็นสองแล้วครับ
นี่หลับหูหลับตาหวานเอานะครับ
โอ้ก็บอกหลับหูหลับตาวานเหรอ
ดูลีลานะครับดูลีลาปลานินไหน
<laughs>
เดียวนะครับ
มา
ไหนตัวนี้
โอ
ลง
ใส่ปลาค้รับ
โอ
อ้าวสี่ตัวครับผม
้สายลีลานะครับตัวหนึ่ง 7-8 ขีดนะครับ9 ขีดนะครับ
ได้นินมาแล้วก็ยี่สกมา
นี่
ห้าตัวครับนินสองยี่สก
นิน นี่
สาม แล้วก็เมื่อกี้ไม้แหลมๆอีกหนึ่ง
ปล่อย
เนี่ย
ไหม เล็งไหมเล็ง
ถ้าไม่ติดว่า
ปล่อยไหม
ไม้แหลมๆ
ปล่อยเลย
ถ้าไม่ติดอ้าวนี่ครับสายปลายว้าวโอเคครับผมไป
นี่ครับนี่ เอิ้น
พี่น้องปลดปลาก่อนครับเดี๋ยว
โอ้ย ทำมันไม่ ไม่
เทสดูอีกสักจุดสองจุดครับผม
เมื่อกี้เนาะ นี่
นี่ครับเอ้ย
ปลานินอีก
รอลุ้นครับ บาทสองขาสองจะลงตรงไหน นี่หกตัวลาบกำลังดี ปาบปาบปาบพี่น้องลาบลาบลาบ <laughs> นี่ครับบ่อจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยครับนี่
ใครก็จะโจ้นะ
นู่นบอลแล้วบอลแล้วเอาตรงนั้นแหละเออดู
ที่นั่นที่เทรนจริง
อ้าวพี่น้องบอลมาถึงบอลพอดีเลย
โจ้อยู่ตรงฟิกนะ
บอลตอนรับแหใหม่
บังเอ้ยมาไหน
ใบกิโลผมเข้านิดนึง
เลงมัน เอานั่นละ
ตรงนั้นแหละที่บอลเมื่อกี้แหละตา
ไปได้บ่หรอแม่นสิของมาอีกดิ
ไม้เป็นสักขีพยาน
การรบ
ในการรบ ถ้าติดไม้แล้วติดปลาด้วยนี่ไม่ธรรมดา ตาบานให้ถึง6 ตัว 6-7 ตัวนั่นด้วยนะ <laughs>
นับหนึ่งสอง
เฮ้ใส่เลย เอา นี่
โอ้สอง ตัวเด้อ
ตาไปเบิดเหรอ
บาทสองโมเตกครับเนาะ
หวานจนเป็ดตื่น
ไปยาวแล้ว
หวานจนเป็ดตื่นอ่ะ นู่ไปไปแล้วบุ้ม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 ดู ทะลุไปแล้วครับผม
ออกซ้ำ
ขาดจ้อยแหไหม
ไปแล้วนะ
โอ้ดูไผ่ครับไผ่ครับ ไปโอ้ดูไปแล้วครับ
เก๊กเก๊กนี่เรื่องเอ้ย
เอา
เก่ง
เก๊ก
นี่
เนี่ยเลย
เก๊กนี่เรื่องเอ้ย
ครึ้มครับครึ้มมันครึ้มเลยภาพอาจจะมืดๆหน่อยครับ โอ้นี่ไพ่โอ้ เอา
ฮะ
ไอ้ยะอย่าบอกมีแต่ปลานิลเลย
มีแต่เป็นนินเลย
ตาถึงครับตาถึงแกมองทะลุน้ำได้
ปริมากี ขี้เป็ดบอก
มองทะลุน้ำได้
<laughs> ไอ้ที่แหเมื่อกี้ไม่เห็นบอกว่ามีไม้
อ้าวไม่ใช่ วันนี้มากินขี้เป็ด
สักครู่ก่อนสักครู่ก่อนครับ
อ้าวหาเลย
โอ้จวดจวดมาแล้วครับจวดจวดมาแล้ว
จุดจวดดูจึงสนั่น
น่า
จึงสนั่นโอ้ได้ไทยได้จุดจวดหมดเลย
โอ้ดู
นู่นนี่องเวียไทยนี่
นู่
ของแท้นี่
เรียกว่าดุด
ลุก
ของเท่ของเท่
ไทยเสียบายดูมาชนะ
อย่างนี้บางเลขไม่ได้ไง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้ไม่มีไม้ใช่ไหม
มีไม้ไม่ไม้
อย่านะก้านมะพร้าว
การมะพร้าว
ขายเด้อเฮ้นี่ขายเด้อ
ไอ้ยะ
200
200พอ
อ้าว
ขึ้นไหวบ่ล่ะ
เอา300ได้
เข้าไหมครับเข้าไหมครับ
เอาพี่ใหญ่ ขึ้นมาไหวบ่
เบือมันทางครับมันทางโอ้ยมันเจออะไรทางมาอีกแล้วโอ้ย
ติดมาตัวเดียว
สอง
มันรุดดินเด้เมื่อกี้เนาะ
ตัวไงเด้ปลานิล
อู้ จะรู้มันเลย
มันติดไม้ครับ
ไส้ใหญ่ๆเลยครับ
ปลานิลครับ
โอ้ย
สามครับ
ครับสาม
สาม
เดี๋ยวให้ก็ดูกล้อง
นี่ครับ
ดูใหญ่ไส้ใหญ่แบนดู
ขนาดติดไม้ติดเศษไม้โอ้พี่น้อง
จับมา
อย่างนี้นะครับถ้าปลานิลนี่ตาช้างโคลนลึกไหม
ไทยกล้วยจะใบ
นี่ครับไส้นี่เลยนะครับปลานิลเยอะ
นี่ปลานิลเนี่ยนี่
นี่ครับใส่ปลานิลนะครับจับจนเยี่ยวแตกแล้วครับ
นอนแบนๆไว้
ปล่อยเลย
มันดีดลิง
ปล่อยเลย
ดื้อนั่นก็พี่ไง
ให้ ยกศพละ
ตัวไอ้กิเทศอะไรเลยเนาะ
พี่น้องนี่ครับ ปลาประมาณสัก2 ตัวโลบ้าง3 ตัวโลบ้างครับผมปลานิล
ตัวละ5 ขีด 6 ขีด ไอ้โป่งเอ้ย
นี่ครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่สุดยอดเลยพี่
ว่าจับฉลาดเลยจะใบดีกัน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูเทสอีกรอบนึงครับผมเดี๋ยวไปฟากนู้นก็ได้ครับ
เจ้าคนไม่นอนอย่าง
เอาละครับรอบที่3ครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้รอบนี้จะเปลี่ยนแหใหม่ครับ <laughs> แกบอกแหใหม่เอาแค่2 รอบพอแล้ว <laughs> ดูเดี๋ยวถอยหลังก่อนดูครับกองเชียร์ครับมาทั้งหมู่บ้านเลยครับผม นี่ไปให้กำลังใจพี่น้อง กองเชียร์ครับจะเชียร์ขึ้นไหมครับมวยรองนะครับเนี่ย <laughs> แต่ช้างกดดันนั่นนี่กองเชียร์เยอะ กองเชียร์เยอะแขนขาอ่อนสั่น วานไม่แตกอีก โอ้ยช้างปลาไปแล้วปลาอะไรรู้ พี่น้องมา รอบที่3ครับ เกาะติดสถานการณ์ไปใกล้ๆเลยโอ้ โอ้แดดเปรี้ยงปร้างแล้วครับเมื่อกี้ครึ้มๆอันนี้เปรี้ยงปร้างแล้ว แต่ช้างบอกจะพุ่งพุ่งให้ดูครับ ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะครับผม โอ้ย จวดเนี่ยเฮ้ย สมชื่อครับแกชื่อช้างพลังแกก็ช้างด้วยล่ะครับ ไม่ต้องกินน้ำมะพร้าวหรอกแต่ช้างบอก
ไปเห็นแล้วเห็นบ่
เสื้อนู้นเนาะเสื้อ
แต่ช้างกินปูหลนมาหรือเปล่านี่ โอ้โหโอ้ช้างโอ้โห เอา พี่น้อง
แดดมันร้อนปลาส่วนมากมันเข้าฝั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาเปลี่ยนแหใหม่เป็นจังไดที่นี่ ให้มันเข้าเพลากันครับสักครู่พี่น้องโอ้แดดเปรี้ยงปร้างมาก
โชคเจริญนะใครเวียน
โอ้ดูครับดูครับดูไผ่ดูเม็ดเต็มแหแล้วครับแต่ว่ามันจะเข้าให้ไหมครับ
ไปเลยมันข้างอะไรหนูวิทย์ไปเลย
เพราะว่ามันก็จะมีเศษหัวบัวหน่อยๆบ้างแซมๆครับที่มันไอเน่าแล้วอู้ยน้องดู เต็มแหไปหมดครับ น่าจะเป็นปลานิลแหละครับ นี่ตัวหน้าแกนี่ โอ้ยพี่น้อง ลุ้นครับว่ามันจะเข้าเพลาไหม แต่มันเป็นโคลนตมๆโคลนตมๆไอ้นั่นป่าบัวด้วยครับหน่อยๆ มาแต่ช้างมาเลย ลุ้นกันครับพี่น้องไปเต็มแหจะเข้าให้ไหม ปลาแน่นอนครับเข้าบุ๊บบุ๊บเลยแต่ว่ามันจะเข้าเพลาไหมอู้ดู
เยอะหน้าคือไหน
โอ้ นอนโคลนแล้วครับแบบนี้ซุกโคลนแล้วครับ
โอ้ยึกเลยเนี่ย อันนี้เน้นทานี่อันนี้เป็นยอนแห
<laughs>
แหนั้นขายต่อเลยงั้นนะ
โอ้โหโอ้
เก้าไป
โอ้ เอาอู้เห็นหางน้ำครับอยู่แล้วมั้ง
นี่บ่ตรระดับเมนแต่บ่นู้ บ่เจ๊เจียง แล้วโชคดิ
มันมุดดินเนี่ย สงสัยมันมุดดินแล้วครับ
พูดยังใครมีใจ ไปพูดโชคลอยน้อยว่างกระดาษอยู่
ตึกตักไหมช้างตึกตักไหม
อันนี้จะเท่าจัง
มันเข้าไหมพี่น้องมันเข้าไหมแค่นั้นแหละ
ไอ้
โอ้เห็นหางมาแล้วครับเห็นหางมาแล้วครับ เอา
มันดุดดินบนมาเนาะ
โอ้มันมุดดินครับเข้ามา สองหรือสามสอง อ๋อเข้ามาสองครับผมพี่น้องปลาเต็มแหครับแต่มันไม่เข้าเพลามันมุดโคลน
คูณคูณคูณ
นี่ครับยี่สกรุ่นนี้เลยครับ สองตัวนี้โลกว่าครับนี่
ไง
ยี่สกไซส์สวยมากครับนี่
เอาไปต้มเหรอ
<laughs>
เอาตัวเดี๋ยวเอาเนาะ เอา
โอ้พี่น้องนี่ครับสองตัวสองตัว ว้าวโอเคครับผมปล่อยไปแล้วใสสวย อ้าวสามรอบพี่น้องสามรอบได้เห็นปลาแล้วครับผม เอาพี่น้องอีกสักรอบหนึ่งครับอีกสักรอบหนึ่ง เอามุดตามแล้วครับมุดตามแล้วครับ ชึบชึบชึบ โอ้เมื่อกี้ไผ่เต็มแหนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เข้าพี่น้องมันเป็นเลนเป็นโคลน มีเศษไม้เศษไอ้บัวหน่อยๆก็เลย ไม่เข้านอนโคลนด้วยออกด้วยเต็มเลย แต่ยี่สกก็โอเคครับใสสวยอยู่ครับ สองตัวโล พี่น้องซุ่มก่อนซุ่มก่อน เอาเลยครับ ไปแล้วครับตวดเฮ้ย
ได้ก็ได้พวกตอนบ่ายเด้อบ่นี่
มีภัยไหมพี่น้องมีภัยไหมโอ้โหโอ้โห
คนมันเร็วๆอยู่
เอาอีกแล้วครับ ไปเต็มแหแล้วครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ โห ไผ่เต็มแหอยู่ครับแต่ว่ามัน
หลายอย่างหลายเลย
นู้นกำลังตะจ้างโอ้โหโอ้โห แต่มันไม่เข้าครับโอ้โหนี่ บาดพี่น้องบาดบึกบึกบึกเลยครับ เอาลาบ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 
รอใจเย็นๆสักครู่นะ
ใจเย็นๆสักครู่ครับให้มันเข้าเพลาหน่อยสิ โอ้ ตีน้ำตีหางขึ้นบูเลยครับ ไผ่เต็มแหอยู่ครับ แต่มันไม่เข้าพี่น้อง ดูครับเม็ดเต็มเลย สักครู่ครับสักครู่ลองดูสักหน่อยครับแช่ไว้มันจะเข้าไหม เอาเห็นเม็ดครับเห็นเม็ดเยอะลองมุดดูครับ จะเป็นปลานิลไหมหรือว่ายี่สก ว่าทำไมสาวมาไม่มันไม่เข้า เป็นปลานิลไหมครับ ปลาอะไรแต่ช้าง ปลานิล
โอ้ปลานิลเยอะอยู่
ปลานิลเยอะอยู่ครับ
มันไอ้นั่นมันอยู่ในเงาบัวแบบตัวสั้นแค่นี้มันแห่มันนั่นนี่
อ๋อตีนแหมันลอยดิ ดูครับเม็ดเต็มเลยนี่พี่น้อง โอ้ย มันไม่น่าละครับมันสาวมาไม่เข้า แต่ปลานี่ถูกทุกแห ไผ่เต็มแหเลยครับ บอกปลานิลตัวใหญ่ๆดิ ให้แกไล่ดูก่อนครับแล้วค่อยสาวมา
อยู่ในดินมันนอนเนี่ย
โอ
มันมีรากบัวแล้วมันนอนแบดแบดเลย
้
จับถูกตัวมันวิ่ง
มี หัวบัวมีรากบัวครับมันนอนนิดเดียวก็ ไม่เข้าตีนแหแล้วไม่เข้าเพลาแล้ว
บูทะล็อกเอานี่คักเลยวันหนึ่งวันหนึ่ง
คิดว่าประมาณโอ้ยถ้าเข้าหมดประมาณ20ตัวนู่นแล้ว กลัวแต่มันจะไม่เข้าอ่ะ
เนาะ
มาสาวมาครับเอาลุ้นพี่น้องจะเข้าไหม ก็โดนแต่ปลานิลเยอะเลย โอ้เม็ดมาเม็ด ดูครับเม็ดมาบึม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  มีตึกตักอยู่บ้างไหมครับ มีอยู่ให้บ้างไหมนี่ อ๋อมีอยู่ครับ
มีเส้น
อ๋อยี่สกครับยี่สกครับโอ้ ยี่สกกี่ตัวครับกี่ตัวโอ้ยรอบนี้หลายตัวแล้วโอ้ปลานิลปลานิล
โอ้ปลานิลที่นี่
ปลานิลเอา
อะไรปลานิลขึ้น เอาจับกล้อง ดูเลยครับ
นี่ โอ
ดูเลยที่นี่
้
ดูครับมีจะให้ใหญ่ๆเลย
นี่ครับปลานิล
ถูกเป็น 20ตัวเดี๋ยวตัวนี้
แต่ว่าโดนเป็น20ตัวครับมันเข้ามาแค่
มันนอนอยู่ในโคลนหมดครับ
1 2 3 4
นู่นดู 10 กว่าตัว
10ได้ 10ตัวพอดีครับ เข้ามา10 ตัว
ปลานิลอีกนี่ใหญ่ๆฮะ
นี่ เข้ามา ได้เข้ามา10ครับโอ้ย
10 กว่า 14เกือบ12 13ตัวนู่นน่ะนู่น
ดูครับ
นี่ข้างล่างนี่อีก
สายปลานิลครับสายปลานิลครับ
นี่ครับปลานิลรุ่นนี้ รุ่น2 ตัวโล
นับประเด็นดูสิกี่ตัวประเด็นนับประเด็นนับประเด็น
3 ตัวโล นับปลานิล
ปลานิลเหรอ
นี่นิน
1 2 3 4 5 6 7ปลานิล7ตัว
7
อยู่ในดินอยู่หลายคนอีกเลยนี่
กี่ก็เด้งดอกเองก็
ไปเหยียบ
ภาษาไทยท่านสงบ
ดิ้นหลายคนนี่บ่ได้อยู่ในน้ำ
เอาตาโยน
อยู่ในดิน
ปลดเลยครับ
เอายีสบเด้อ เอาปล่อยนะครับ
ครับเอาโยนมา
ครับ อ้าว
ปล่อยแล้วครับเอาพี่น้อง
ปล่อยแล้วครับ
นี่นินครับนี่นี่นี่
นี่ปลานิลครับ โอเคพี่น้อง
ไป
ปลดปลาก่อนครับผม
เราเจ๊กเราเนาะ
อ้วนตัวนี้อ้วนแม่ช่างช่วยช่าง
ไป นี่ครับสายปลาสายปลา
ปลา
โอเคครับเอ้า
เอ
ไปวิว
ครับดูครับปลานิลดู
นี่ครับสายปลา
ดูให้
อันนี้เงือบไปดิ่งนี่
โอเคครับผม
เอาโอเค ปล่อยครับ
พี่น้องปลดปลาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฟังข้อมูลจากตาช้างครับผม
ปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เรา
อ้าวครับสวัสดีครับเซียนแหทุกท่าน ในตำบลและนอกตำบลและในพื้นที่ต่างอำเภอต่างๆวันนี้ผมได้มาเทศปลา
บ้านเมืองฝาง
ให้ดูแล้วครับ อลังการจริงๆปลานิลตัวไซส์ใหญ่ๆปลาเยอะครับ
ครับผม
บ่อนี้ไม่ผิดหวังครับ
ครับผมอันนี้
ก็เชิญเซียนแหทุกท่านที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลถ้าหาก ต้องการได้รับชมแล้วมาจับจองได้แล้วครับเพราะว่าผมเปิดเลยแล้วแต่ท่านจะจองตรงไหนเอาตรงไหน
ครับผม
ถ้าหากผมจองให้คนนั้นคนนี้จะหาว่าผมลำเอียง
ใช่
ผมให้ท่านมาจัดเองเลยครับผม
มาจองเองเลยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้เราจะทำการลงวันไหนครับ
ผมจะจัดการลงเป็นวันที่9ครับผม
วันที่9มี9 เมษาย
9 เมษายนครับ
น 64ก่อนสงกรานต์ครับพี่น้อง
ครับ ก่อนสงกรานต์
อยู่ตรงนี้ค่าบัตรอะไรยังไงครับ
คือนำบัตรทุกที่นั่ง300ครับผม
300อ๋ออันนี้
ครับ
คือยังไงเราจะมีแต่แพหรือยังไงแพฝั่งทั้งหมด
แพฝั่งเหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อราคาเดียวกันเลยเหมารวมไม่ต้องเอาเหมาเลยครับ
เมื่อรวมกันหมดเลยครับเอาทุกที่นั่งแบบ เป็นกันเองเลย
นะครับเรามาจับจองกันเองเลยเอาแล้วแต่ใครจะอยู่ตรงไหน
จับจองกันเองเลยครับตรงไหนชอบตรงไหนปลาไม่ผิดหวังครับผม
นะครับ โอเคครับตัวปลาก็ได้เห็นแล้วพี่น้องนะครับปลา
ครับปลาก็ได้เห็นแล้ว
เยอะแต่ว่ามันไม่เข้าเพลาเนาะ
ครับ
น้ำมันเป็นแบบโคลนๆตมๆไม้ๆด้วยมันเป็นหัวบัวหน่อย
ตรง มันจะมีโคนมันจะลึกประมาณคืบกว่าๆแล้วครับประมาณคืบกว่าๆหรือประมาณนี้แหละครับ
ๆครับผม
โคนแล้วมันจะมีตอบัวเก่านิดๆสั้นๆประมาณคืบหนึ่ง
โอเค มันก็เลยไม่เข้าเนาะแต่ว่าปลาโอเคแหละมุดไปเนาะเต็มแหอยู่
ครับผม แล้วจะทำกันเสร็จจากบ่อนี้แล้วก็มีบ่อสำรองอีก
ไอ้ยา
ตัวนี้หลังเมษาครับผม
โอเคหลังสงกรานต์เนาะ
ครับหลังสงกรานต์วันที่ 14ที่อำเภอกระสัง
หลังสง ไอ้ยา อ๋อครับครับ
บ้านตะแบกบ้านน้องแขมตำบลกระสัง
อืม ครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับหลังจากบ่อนี้เสร็จไปแล้วผมจะประชาสัมพันธ์ให้เซียนเหได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับผมครับ
พี่น้องอย่าลืมนะครับวันที่9 เมษายน 64นะครับผมมาร่วมสนุกกันนะครับ300ทุกที่นั่งที่บ้านเมืองฝางตำบลเมืองฝางอำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วพบกันครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ